สวัสดีครับพวกเรามาจาก4/8
ครับเรื่องแรกคืองานเนื่องจากแรงคงตัวคืองานที่เกิดขึ้นเมื่อแรงที่มีขนาดคงที่และทิศทางคงที่กระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทางหนึ่ง สูตรคำนวณงาน W เท่ากับ Fs cos theta โดยที่ W เท่ากับงานหน่วยเป็นจูล F เท่ากับแรงหน่วยเป็นนิวตัน S คือการกระจัดหน่วยเป็นเมตร เซตาคือมุมระหว่างแรงกับทิศการเคลื่อนที่หน่วยเป็นองศา
ต่อมานะครับงานเนื่องจากแรงไม่คงตัว คือปริมาณงานที่เกิดจากแรงที่มีค่าไม่คงที่ตลอดการเคลื่อนที่ เช่น แรงเปลี่ยนตามตำแหน่ง ความเร็ว หรือเวลา ไม่สามารถใช้สูตรง่ายๆได้ เพราะแรงไม่ตายตัว ดังนั้นต้องใช้อินทิกรัลหรือสูตร สูตรคือ W เท่ากับอินทิกรัล fx คูณ dx ครับผม
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกำลังนะครับ โดยทั่วไปกำลังจะใช้สูตร P เท่ากับ WT หรือก็คือกำลังเท่ากับงานคูณด้วยเวลา แต่เมื่อวัตถุกรณีเคลื่อนที่วัตถุด้วยความเร็วคงที่ จะใช้สูตร P เท่ากับ FV หรือก็คือกำลังเท่ากับแรงคูณด้วยความเร็ว ความหมายเชิงฟิสิกส์ของกำลัง ยิ่งกำลังมาก จะทำงานได้เร็วกว่า ไม่ได้หมายความว่ามากกว่า
ครับพลังงานกลนะครับ คือพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่และตำแหน่งของวัตถุ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ของวัตถุในระบบนะครับ แบ่งออกเป็น 2 อันคือ 1. พลังงานจลน์ เป็นพลังงานที่วัตถุมี เพราะกำลังเคลื่อนที่ สูตรคือ K เท่ากับเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2นะครับ m คือมวลวัตถุ v คือความเร็วครับ 2นะครับคือพลังงานศักย์ เป็นพลังงานที่วัตถุมี เพราะตำแหน่งหรือสภาพที่เปลี่ยนแปลงได้ พลังงานศักย์โน้มถ่วง สูตร U เท่ากับ mgh พลังงานศักย์ยืดหยุ่น สูตรคือ U เท่ากับเศษ1ส่วน2 kx กำลัง2ครับ
เครื่องกลคืออุปกรณ์ที่ช่วยผ่อนแรงหรือทำให้งานง่ายขึ้น โดยเปลี่ยนขนาดของแรง ทิศทางของแรง หรือระยะทางที่ต้องออกแรง แต่ปริมาณงานรวมยังเท่าเดิม